เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ หุ่นยนต์ตัวหนึ่งเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงนะครับ โดยเวลา ตั้งแต่ ศูนย์ วินาทีถึง หนึ่ง วินาทีนะครับ หุ่นตัวนี้เคลื่อนที่ได้ ห้าสิบ นิ้วนะครับ หนึ่ง วิถึง สอง วินะครับ หุ่นเคลื่อนที่ได้ สี่สิบแปด นิ้วนะครับ สอง วิถึง สาม วิ หุ่นเคลื่อนที่ได้ สี่สิบหก นิ้วนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนหยุดนิ่งนะครับ โจทย์ถามว่าระยะทางทั้งหมดที่หุ่นตัวนี้เคลื่อนที่ได้นะครับ เท่ากับกี่นิ้วนะครับ ก็ เราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนครับ โจทย์บอกว่า ตอนแรกนะครับ ศูนย์ วิถึง หนึ่ง วิครับ หุ่นเคลื่อนที่ได้ ห้าสิบ นิ้วนะครับ แล้วก็พอ หนึ่ง ถึง สอง นะครับ หนึ่ง ถึง สอง วิ เคลื่อนที่ได้ สี่สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ สอง วิ ถึง สาม วินะครับ เคลื่อนที่ได้ สี่สิบหก นิ้ว เราจะเห็นว่า หุ่นตัวนี้นะครับ จะในแต่ละวิเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ได้เป็นระยะที่น้อยลงเรื่อยๆครับ ห้าสิบ นิ้วนะครับ ตอนแรกเป็น สี่สิบแปด นิ้ว แล้วก็เป็น สี่สิบหก นิ้วครับ เราจะเห็นว่ามันลดลงทีละสองนะครับ ลดลงทีละสอง โจทย์ โจทย์ถามว่า เมื่อหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนหยุดนิ่งนะครับ หยุดนิ่งหมายความว่าไงนะครับ ก็หมายความว่า มันลบไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ศูนย์นั่นเองครับ พอถึงจุดนี้นะครับ จุดที่มันเป็นศูนย์ก็คือมันจะไม่เคลื่อนที่ต่อนะครับ ก็ หมายความว่าโจทย์ให้หาผลบวกของทั้งหมดนี้เลยครับ ก้อนทั้งหมดนี้ว่าเท่ากับกี่นิ้วนั่นเอง เพราะว่าโจทย์ถามระยะทางทั้งหมดนะครับ ที่เคลื่อนที่ได้ นะครับ ก็ หมายความว่าโจทย์ต้องการ ห้าสิบ บวก สี่สิบแปด บวก สี่สิบหก บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกจนถึง สอง นะครับ แล้วก็บวกด้วยศูนย์นะครับ แต่ว่าขอไม่นับศูนย์แล้วกันครับ เพราะว่าไม่มีผลนะครับ ทีนี้นะครับ เรารู้ว่า ตัวนี้นะครับ เราอยากรู้ผลบวกของมันใช่ไหมครับ ซึ่งผลบวกของมันก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองนะครับ คูณด้วยพจน์แรกบวกด้วยพจน์สุดท้ายนะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นั่นเองนะครับ จากสูตรนะครับ ซึ่งตัวนี้เรารู้พจน์แรกแล้วครับ พจน์แรกก็คือ ห้าสิบ นะครับ พจน์สุดท้ายนะครับก็คือ สอง แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับ ก็คือ n ว่ามันมีกี่พจน์นะครับ ตัวนี้นะครับตอบ ห้าสิบ พจน์เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผลต่างมันเป็นสองนะครับ มันไม่ได้ว่า มันไม่เหมือนหนึ่ง มันไม่เหมือนหนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกห้าสิบอย่างนี้นะครับ อันนี้จะมีห้าสิบพจน์นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ เพิ่มทีละหนึ่งแต่ตัวนี้นะครับ มันลดทีละสองนะครับ มันลดทีละสองทำให้จำนวนตัวนะครับ ไม่เท่ากับห้าสิบนะครับ ทีนี้เราจะหาจำนวนตัวนะครับ เราก็ตั้งสูตรขึ้นมาก่อนครับ ตัวนี้คือ เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ สองก็คือ เอ เอ็น จากที่เรารู้ว่า เอ เอ็น นะครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะครับ จากสูตรนะครับ ซึ่ง เอ เอ็น เท่ากับสอง เอ หนึ่ง ก็คือห้าสิบนะครับ บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะครับ ซึ่ง d นะครับ เราจะแทนด้วย ลบสองนะครับ เพราะว่า ค่าของแต่ละตัวมันจะลดลงทีละสองทีละสองนะครับ ก็ เราจะกระจายลบสองเข้าไปในวงเล็บนี้นะครับ ได้เป็น ลบสอง n บวกด้วยสองนั่นเองนะครับ ก็ ย้าย สอง n ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็สองตัดสองด้านนะครับ ได้ สอง n นะครับ จะเท่ากับห้าสิบนะครับ ได้ว่า n เท่ากับยี่สิบห้า นะครับ เราก็รู้ n แล้วนะครับ เราก็จะหาผลบวกตรงนี้ได้ครับ ก็นำ n มาแทนค่านะครับ n ก็คือยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าส่วนด้วยสองนะครับ คูณด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นะครับ เอ หนึ่ง ก็คือห้าสิบนะครับ พจน์แรก เอ หนึ่ง เอ เอ็น ก็คือพจน์สุดท้ายนะครับ ก็คือสอง ก็คือห้าสิบบวกด้วยสองนะครับ ได้เป็นยี่สิบห้าส่วนสองคูณด้วยห้าสิบสองนะครับ สองตัดห้าสิบสองได้ยี่สิบหกนะครับ ก็ตัวนี้เราก็ต้องคูณเลขนะครับ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบหกนะครับ ได้เท่ากับหกร้อยห้าสิบนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ก็จริงๆนะครับ วิธีการหา n นะครับ ก็คือหาจำนวนพจน์นะครับ เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ซึ่ง จากที่เรารู้ว่า ตัวนี้นะครับ สองนะครับ มันคือ สองคูณหนึ่งนะครับ พจน์พจน์ต่อไปก็คือสี่นะครับ สี่ก็คือสองคูณด้วยสองถูกไหมครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ สี่สิบหกเนี่ยครับ คือสองคูณด้วยยี่สิบสามนะครับ สี่สิบแปดคือสองคูณด้วยยี่สิบสี่นะครับ ห้าสิบก็คือสองคูณด้วยยี่สิบห้านะครับ เราจะเห็นว่าตัวด้านในตรงนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งครับ หนึ่งไปสอง สองไปสามไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงยี่สิบสามนะครับ ไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสามไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปยี่สิบห้านะครับ ทำให้เรารู้ได้เลยว่า จำนวนพจน์ทั้งหมดนะครับ มียี่สิบห้าพจน์นั่นเองนะครับ ก็คือ n จะเท่ากับยี่สิบห้านะครับ เพราะว่า n คือจำนวนพจน์นะครับ ได้เท่ากันนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ